โอ้โหภาษาได้ของฝากนั่น
ป้าของฝากจากกทมเพิ่นว่า
ป้าดาก็ได้แบกเอา
พุ่นนะ ภาษาก็ได้
มาแล้วว่าเสือต้องมีของฝาก
คอยว่าแล้ว
เสือต้องมีของฝาก
ของฝากนะคะ โอ้ยแม่ดาได้แบกเลย แม่ดาได้แบกเลย
ดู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 
ไหนไหนไหนมีอะไรมีอะไร
ป้าป้าดาก็แบ่งให้ภาษามั่งก็ได้นะไอเนี้ย
ฮะโอ้ก็
อ๋อ
ไหนไหนไหน
เทเซ็ตบาท
อ๋ออันนี้แว่นตา
อ
เนี่ยแหละถึง
ครับ
โอ้ยมีทุกืสี
บอกว่า
ม
ต้องบอกว่าแบ่งแบ่ง
มีทุกสี
อ่า
ให้ภาษา
แล้วก็ทุกขนาด
เออ
ด้วย
ไอ้อะไรนะเลนอ่ะ
แบ่งให้ภาษาด้วย อ๋ออันนี้คือลายหนักๆนะ
ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ
ถ้วย
โอ
โอ้
ถ้วย
โว้
้
เดี๋ยวของเราสีเหลืองนะ
สีส้มสีส้ม
เออเอา
สวย
โอ้
เขาสี
มาก
สวยมาก
ส้ม
เลย
เลยมี
ของของพี่เสือกับป้าเทบ้านในสีเหลือง
เออ
อ๋อ
แสดงว่าเลือกก่อนแล้วนี
ไม่ไม่เขา
ไม่ไม่เขา
่
เลือกเอง
ให้
คือเสียเหลืองอันนี้
เขาจับใส่หลังไว้ให้เลย
เอฟซีรู้ว่าชอบสี
โอ้โห
มันว่าเออ
เหลือง
นี่มีกระปุกด้วย
เขาเขียนว่าอะไรข้างล่างอ่ะ
มันเขียนว่าไงอ่านให้ฟังนะอ่าน
ใส่อาหาร
ข้างล่าง
ไม่ถูก
แช่
เขียนว่าอะไร
อ่านไม่ถูกยึด
ใส่อาหารแช่ในตู้เย็นนานคอย
อ่าน
อ๋อ
มาเบิ้งคอยยังอ่านได้แล้ว
แต่อาหารแช่ในตู้เย็น
แช่ในตู้เย็นอ๋อใส่
อ่า
อ๋อ
อาหารคือเวลาเราจะเก็บอาหารไว้กินไม่หมดเนาะ
อืม
อ่าเราก็ใส่ในกระปุกนั่นแหละ
นี่นี่
ใส่กระปุกแล้วก็ใส่ตู้เย็น
เราก็ใส่กระปุกมีฝาให้มิดชิด
อืม
มันจะได้ไม่มีกลิ่นออกไปในกระจายใส่ตู้เย็นแล้วก็
ใช่ อ่า
ซื้ออะไรนะ
เราแช่อาหารทะเล
อ๋อไม่อาหาร
อ้าวเสร็จแล้วมาลุ้นของฝากภาษาบาท
ไปเจอกุ้ง
โอ้
นี้
โอ้
ย
อยากเปิดอยากเปิดอยากเปิด
มาลุ้นมาลุ้นบุญของฝากภาษา
โอ้
เยอะมาก
ป้าเห็นอะไรจะ
โอ้
ใส่ใส่อันอัน
อันนี้ก็วันอาทิตย์สีแดง
โอ้โห
เออ
เจ็ดวันเจ็ดสีเลยบ่
โอ้สีนี้
ห้อยเลยห้อยเลย
สี
โหร่มก็สวย
ภาษา
ฟ้าวันศุกร์
สีนี้
ภาษาห้อยเลย
แจ่มเลย
ครับ
ปุ้ยของ
โอ้ของ
ภาษากลางดูสิ
ภาษากลางเนาะ
ภาษา กลางกลาง
ประเทศอะไรจะสิกลางเบิดบาทเนี่ย
ซักกลางผู้เดียวเห็นได้สิกลางเบิดบาน
เอา มา
กลางซ่องกลางซ้อนกัน
โชว์ก่อนโชว์ก่อน
ถึงว่า เอฟ ซีมาก็ให้
โอ้
โอ้
เอฟ ซีเวลาไปไห่ว้มันแดด
นี
เออ
ข้างในเป็น
ร้อน
ใช่
สีอะไรข้างใน
เอาไปไว้ที่โดมเนาะเอาไปไว้ที่
จ้า
เอาไว้เป็นจุด
เป็นยังไง
นะ
จุดจุด
โอ้กัน
เวลาแดดร้อน
ไปเลย
อืมเอาไปไว้เป็นจุดๆ
ก็เอฟซี ก็จะได้
หนา
เลย
ถือไป
มาก
กันยูวีกันแดดได้ดี
ไหว้ไงกลางร่ม
หนามากเดี๋ยวดูนะคะมีกี่สี
นี่
โอ้ของแม่ดานี่
ยังไงกัน
มาตรฐาน
โอ้อันนี้ไม่ใช่ของแม่ดา
วันนี้ก็สวยเนี่ยแข็งแรงมาก
อันนี้ก็เอาไว้ให้เหมือนกันไม่ได้ให้ใคร
เอาไว้ให้เอาไว้ให้อยู่ที่
เอาบอ
เออ
โดม
เอาเออตัวนี้นี่ตัวนี้
เวลาเอฟ ซี
อันนี้มัน
ดี
เพื่อนมาไหว้เพื่อนจะได้มีร่ม
อันใหญ่
เออ
กลาง
เวลา
เดี๋ยวเรา
ไม่
เอฟซีมาจะได้
มาดู
ร้อน
โอ้
มีร่ม
โอ้
สีแดงสีแดง
สีแดง
มีกี่สี
ทุกสีเลยใช่ไหม
สี
โอ้มี
โอ้สีเหลืองด้วย
เหลืองสีฟ้า
เสือ อ่าถูกใจเสือสีเหลือง
เรา เรามากันเราก็ไม่ได้ดูเนาะ
เออ เราไม่ได้ดู
ยกขึ้นรถอย่างเดียว
โอ้มีทุกสีจ่ริงๆด้วย
นี เอามีทุกสีเลย
โอ้
โอ้ยมีทุกสีจริงๆนะเสือ
โอ้ หมุนสวยด้วยนะ
นี่นี่ค่อยชอบสีนี้สี
แล้วมันเป็น
ไม่
ประสา
สีที่
ไม่ไม่
จับนะ
สวยน่ะ
ไม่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 
ไม่รู้แล้วว่าเสือน่ะเล็งแต่สีเหลือง
ใช่
สีนั้นน่ะสวย
อันนี้คือเพื่อให้เราได้
เอ้า
เสียใจค่ะ
มี
ทำไมไม่มีสีแซมพู
เอาไว้ทุกจุด
อ่า ให้ร่มให้ เอฟ ซี ได้ใช้ ให้เจ้าหน้าที่ได้ใช้
สีแซมพูไม่มีเลย
ทำไมไม่มีสีแซมพู
ขอบคุณป้าจิตเนาะ
สีแชมพูไม่มีเหรอ
สีแซมพูไม่มี
อ๋อ แต่มันก็สีสวยอยู่นั่น
ล่มเลย
อืม
เหลือง มีเหลืองแบบ
เสือเห็นสีเหลือง
เหลือง
โอ
เว้ลามองมันจะได้ไม่แสบตาไง
เลยบอก
เจอแดดเนาะ
นี่ เอาไปว่ามันมัน
อืม
อืม
จะมีกี่หลัง
จุด
หกใช่ไหม
จุดที่เราต้องไว้ก็มีตรงร้านกาแฟศาลาหอพระ
หนึ่ง
อืม
สอง
อ่า ตรง
สองสามสี่
อ่าศาลาองค์ปู่จำลอง อ่าสามจุด
ภาษา
แล้วก็แถวแถวนี้ด้วยแหละ
แว่นตาภาษาจะเอาสีไหน
เอาสีไหนก็ได้ค่ะ
เอาเลยสองอัน
แล้วแต่ประดาให้
อืม
เอาเลยสองอัน
แว่นแว่นตาสายตาเท่าไหร่ฮะ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
กู้ใส่ได้ไหม
ป้าอืม
ร้อยห้าสิบหมดเลยบอกเออร้อยห้าสิบ
ไม่ไม่ปุ๊บไม่ใส่แว่นตา
อุ้ยอันนี้สองร้อยนะภาษา
อันนี้สองร้อยเดี๋ยวเบิ่งกันเดี๋ยวเขาใส่เบิ่งกัน
ใส่เบิ่งก่อนนะ
ใส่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 โชว์ใส่
เอออันนี้สองร้อยนะ
สวไปใส่หนู
โชว์
โอ้โหโชว์ทุกอย่างเลย
ย่าไปใส่ดู
อ้าวเสือที่เขาให้มาแจกก็มีแต่หาก
บอก
ย่าไปใส่
ไหน
อ่านข้อความทางนี้ไหนโทรศัพท์ล่ะ
โอ้
ย่าไปลองย่าไปลองเลย
เจ็มเลย
ฮะเสือ
อ่า
มองไกลได้อันนี้
มันมีอีกถุง
ย่าไป
สายตา
นึงไม่ใช่
ลองหน่อยย่า
ไกล
เหรอ
ไปลอง
ไกลบ่
แต่ไก่
ไม่รู้อยู่ไหน
ใกล้ก็ได้นี่
เห็นหงอยู่บ่
มีน้ำเจ้าเหรอ
เห็นฟ้า
โอ
มีอีกถุงหนึ่ง
้ชัดแจ๋วเลย
ไม่ไอถุงเนี้ยเขาให้แม่ดาคนเดียวโดยเฉพาะมันมีถุงแจกอีกมันอยู่ในรถ
มีอีกถุงหนึ่งมี
เอา
อืม
ประมาณอีกยี่สิบอัน
เหรอ
คอยต้องแซวแม่ดาว่าแม่ดา
เออ
เฮ็ดจังได๋จักสิใส่เบิด
ให้
เขาเขาบอกแม่ดาว่าไอ้ถางป่าตรง
ติ
ใส่
ไหนถอดแว่นก็ลืมอยู่ตรงนั้น
อ๋อ
ถอดแล้วมันจะลืม ต้องเอาใส่แบบแบบนี้
แม่ดาต้องหาไอ้เป็นสร้อยมาแขวนแล้วกันเนาะใส่คอไว้
อ่า แล้วมันหายไปทางสร้อยเลย เอฟซีเคยส่งมาให้
ขอบคุณของฝากนะคะนี่ประดาให้เด้อ
เดี๋ยวไปดูในรถก่อน
ได้เอาเอา
แว่นตา
มีอีกถุง
เอาแบ่งปันกันแบ่งปัน
เอาเอาสองร้อยเอาร้อย
สองร้อยใส่
กัน
อืมเอาเลยนี่นี่นี่ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
หืมยังมีอีกเหรอ
มีอีกมีอีก
ยัง
มี
มีอีก
เสือด้วย
อยู่ยัง
ยังมีอีกยัง
มีอีก
มีอีกยังมีอีก
มีอีก โอ้
อืม
เขาบอกจะอ่าเขาจะให้ป้าที่บ้านป้าที่บ้านบอกว่า
เดี๋ยวใส่เบิ่งสองร้อย ค่อยใส่สองร้อยคือแจ้ง
ของในบ้านมันก็เยอะแล้วไม่เอาหรอกใช้
เออคันแจ้งกับร้อยห้าสิบ
โอ้
กับเสือก็พอเป็นเพื่อชาม
บ่มีแว่นตาบ่ได้เลยข่อยนั่นบ่เห็นหนังสือ
ไม่ได้แล้วมันปวดตา
นะแต่นั่นน่ะเป็น
เลยแล้ว
โอ
ถุงแล้วน่ะมาอีกแล้ว
้ยังไงยังไงมาแล้วมาแล้วมา
มาอีกแล้ว
แว่นแว่น
แล้วมา
มา
แว่นแว่น
แล้ว
อีกแล้ว
เออ
มาแล้ว
มาอีกแล้วนะ
ของแจกของแจก
อันนี้ก็คือแบบว่า
แน
เออ
ได้เต็ม่ที่เลย อันนี้แยกมาแล้ว
เอา
อันนี้
อ๋อ
แน
คือ
แยกมาแล้ว
่
ร้อยห้าสิบเขาจะแยกไว้เป็นกองกอง
เออเขามัดมันมัดมัดมา
ว่า
ของ
สอง
แล้วว่าแล้ว
เราเก็บของ
ร้อย
เสือมาจะได้ของฝาก
เราเก็บเพราะว่า
อืม
เออ
เออ
อืม ใส่ซะเลย
จริงๆแล้วแกอยากให้คนมาอีกหลายอย่างนะแต่ว่า
อืมเขาดูรถเราแล้ว
รถเราเป็นรถเก๋งเรามาใส่ได้ไม่เยอะ
คุณอะไรนะคุณป้า
เออ
คุณป้าจิต
จิตเหรอ
มาจิก
ต้อง
เสือ
อืม
กราบขอบพระคุณคุณป้าจิตมาก
เนี่ย
ๆนะค
เสือต้อง
นี่คือให้
ะสำหรับอ่า
เสือไปบานนี้
ขอบคุณป้าจิตนะฮะ
สิ่งของนะคะ
ต้องเอากระบะไปละมั้ง
เออ
ขอบคุณคุณป้าจิตด้วยนะคะ
แล้วบ้านแกนะปลูก
ใช่ไหม
ที่มอบสิ่งดีๆให้ที่วังปู่
ต้นไม้แบบสารพัดอย่างเต็มไปหมด ไม่ได้ขายนะ
เออ
ใครอยากได้ก็ในซอยให้เขาหมด
อ๋อ
เพื่อนอยากได้คนรู้จักอุยากได้
สาธุสาธ
แล้วแล้วของป้าดาก็ยังมีฝาชีอีกหนึ่งกะละมัง
คนแถวบ้านอยากได้ก็ให้เขาหมด ผักชีกะละมัง
โอ
โอ้
ตะกร้า
ตะกร้า
บนอ่ะ
โอ
เออ ตะกร้าน้ำยาล้างจานอีก
้
น้ำยา
โอ้
หนึ่งขวด
ล้างจานอีกแกลลอน
ปาโท
ขอบคุณมากค่ะะ
ครบชุดเครื่อง
แล้วป้าจิตบอกว่า
เฮ้ย
ครัว
ถ้าหาเพื่อนนั่งมาเป็นเพื่อนได้เมื่อไหร่จะขับรถมาที่ลานหลวงปู่ด้วยตัวเอง
โอ
โอ้จะรอคอย้นะคะ
อายุอายุเท่าไหร่รู้ไหมเจ็ดสิบแปดแล้วแต่สวยแล้วก็
เจ็ดสิบแปด
ครับ
แข็งแรงมาก
ส่วนดาดานี้ต้องถอยเลย
แข็งแรงอยู่ อ่ะ
เฮ้ยแม่ดายิ้มปิงเลย
ยิ้มแล้วได้ของฝาก
เออ ได้ของถูกใจยิ้มไม่
ค่อยได้ยิน
ได้แบกกลับบ้านแล้ว
หุบเลย
มันครบมันหมดแล้วบอ
อ่ะแปดแล้ว แปดกันทุก
โอเคคลิปนี้
นะ
คนค่ะ
นะฮะขอบคุณทุกท่านนะฮะที่
ขอบคุณนะคะขอให้คุณป้าจิตนะคะมีอายุมั่นขวัญยืนเจริญรุ่งเรืองไม่เจ็บไม่จนเด้
รับชมนะฮะ ครับผม
อ ขอให้อยู่เป็นร่มโพล่มไทรกับลูกหลานไปนานๆด้วยเถิด
ไปจังไดวะนี้
คร
สาธุสาธุค่
เบิ่ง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 
ับคุณ
ะ
เบิ่งภาษากับไอ้หมิว
ป้าจิตครับผม
นะคะขอให้ป้าจิต
ฮะ
เบิ่งภาษากับหมิว
ภาพแข็งแรงนะ
อุ้ย
บ่ต้องมองดอกอยู่ใต้ขี้ตะแล่มันอยู่แล้วล่ะ
โหบอก เมื่อวานโหบอกว่าจังได๋ภาษาบ่มาบ่มีคนกวนเลย
งาน มื้อนี้กวนเด้อมื้อนี้
แม่ลองใส่แว่นไหม
ไป
เฮ้ยแม่ไม่ใช่สวนะ
อ่ะลองลองลอง
ลาไปเอาสิ
ไม่กูยังไม่ใส่แว่น
ลองลองเอาเลยครับ
เอาดิ
ต้องใส่แว่นอะไรนะตักเองนะรุ่นนี้
ผม
เฮ้ยต้องคอยตั้งตาจ้าคอยสายตาเท่าไหร่คอยบ่ฮง
ยังไม่ใช้แว่น เอาจริงนะเกิดมายังไม่เคยใส่แว่นเลย
เพราะแม่สายตาดีมันไม่ถึงร้อย
เดี๋ยวขอจะ
มิวมิวเท่าไหร่สองร้อยห้าสิบเหรอ
เอามิวใส่ดูไหมมิว
ไม่ถึง
ย่าใส่หน่อยย่า
เดี๋ยวเอาใส่เอาใส่เดี๋ยวนะ
ร้อยกว่ากว่า
เอามิวลองใส่
อ่าพรีเซนเตอร์น่ะ
เอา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 ไว้เอาไปไว้ที่
นิ้วใส่
ก็เหลือจะสั้นแต่สายตายาวอ่ะ
โดมมั่งพลาลุงไลฟ์สดอะลุงก็ชอบ
น่าจะสายตา
เออ
เผื่อลุงจะใส่มั่ง
นางแบบร่มถือร่มเดินนั่นน่ะซื้อคืออะไร
พอดีเลยร้อยห้าสิบ้ของ
โว
จะถ่าย
ย่าร้อย
อยากเฝ้า
คลิปช็อต
เออยาสีดำโอเค
สีดำ
ไหนมิวใส่ไปซิ
เร็ว
สายตายาวใส่ไม่ได้นะสายตาสั้น
เออ
โอ้ลมมีแต่สีสวยๆ
มันเป็นสายตายาว
สายตายาวอ๋อ
อ่ะภาษาเดินถือร่มหน่อยจะเอาคลิป short แล้ว
เอา
ขี้มัวมาก
เผื่อจะได้ล้านวิว
อย่าฟัง
ภาษาคลิป short เด้งดีมากเลยนะแต่คลิปปกติไม่
ไม่รู้ว่าสายตาเท่าไหร่
ไม่เด้งเลย
ป้าบ้านใส่เท่าไหร่
แต่คลิป short เด้ง
สองร้อย
มันดันนะ
ทุกคลิป
สองร้อย
เออมันดันจริงๆ
ช่วงนี้มันดันช็อต
เออเนี่ยสองร้อย
ไม่เป็นไร มันกำลังดันก็ปล่อยไปเลย up ไปเลยเออลงไปเลยเผื่อจะได้ล้านวิวเหมือนเจ้ย
อัพไปเลยอัพไปเลย
เฮ้ยของค่อยได้แสนแล้ว
ฮะ
โอ้โห
ได้แสนแล้ว
คลิปอะไรอ่ะ
ช็อต
ช็อตอะไร
พาน้องไปนั่งพาน้องไปขี่ม้าดุกดึง
เหรอ
อ้า
ได้แสนได้แสนคนเข้ามาดูแสน
เออได้คนเข้ามาดูแสนแล้ว
เดี๋ยวเอาขากล้องกันเด้อ
วิดีใจนะช็อตแรกนะที่ได้แสนนะเดี๋ยวจะตามเจ้ยไป
อืม
เดี๋ยวตาใจไป
ย่าโลนึง
ของของปุ๊ใช่ไหมโลหนึ่ง
ใช้ได้หลายแสนแล้วเนี่ย
เออก็คนละโล
อะไรอะไรได้อะไร
ของค่อยยัง
ทัว
กันมาอีก
ไม่เคยได้ไงก็เลยดีใจ
ทัวทัว
ไปเอาไปกลางร่มให้หน่อย เร็ว
จางล่มพันนะว่า สั่งนางแบบเด้
เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
ชอน
พอแล้วบ่
ยัง
เอาไป